ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้นั่นเองนะคะ และเราก็อยู่ด้วยกันทั้งสองคนนะนี่ไง
สวัสดีครับ
ทางนี้
อุ้ย โอ้ย
เป็นวิธีการปลุกนะคะ ถ้าไม่ปลุกรุนแรงอย่างนี้เนี่ยจะไม่ตื่น
ทำไมปลุกงี้เมื่อกี้ผมสะเทือนนึกว่า เอ๊ะอะไรมาตกที่หัวของผม
แล้วอะไรคะ
เนี่ยฮะ
นี่คือหมอนเขาจริงๆแล้วเขาจะโยนเอามาให้คุณหนุนนั่นแหละ
เหรองั้นผมขออนุญาตนอนต่อแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวทำงานก่อนนะคะทักทายคุณผู้ชมก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่เจโก้นะฮะหนุ่มล้านลานหน้าไม่หล่อมีดีที่อารมณ์ครับผม
ค่ะแล้วก็พีเจจ้าจ๋านะคะพีเจนิสัยดีมีสไตล์หัวใจละลาด้วย
วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมีใครมาเยี่ยมเยียนที่ รายการของเราเอ่ย
วันนี้เนี่ยทางค่ายรถไฟดนตรีเขามีศิลปินหน้าใหม่ จริงๆแล้วก็ไม่ใหม่นะพูดถึงเนี่ยเขา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
คร่ำวอด ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
อ่ะเหรอ
ยังเลย
<laughs> อ่ะว่ามา
เขาคร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงมาพักหนึ่งแล้วแหละนะคะแต่ว่าเป็นวงการเพลงใต้ดินไงคุณ
ครับผม
เคยฟังเพลงนี้ปะ
มันยกลองฟักทองแตงโม สาวสาวหัวโตนั่นแหละแฟนฉัน
มันร้องอย่างนี้จริงๆว่ะ
อ่ะก็เพลงใต้ดินไงมันอยู่ในใต้ดินไม่ใช่เหรอ
โอ้ โหคิดนานไหมเนี่ยไม่ใช่ เพลงของเขาเนี่ยนะคะให้กราบตีนก็ยอมเคยได้ยินชื่อเพลงไหม
ให้กราบตีนก็ยอม
ใช่ ดังมากเมื่อ
อืม
2-3 ปีที่แล้วนะคะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปฟังเพลงนี้เยอะทาง YouTube
ใช่ YouTube นั่นเองYouTube นะครับ
นั่นแหละนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยนะคะศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยเขาขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้ว
อ่า
เรียกว่ามีสังกัดมีค่ายกันแล้ว
ครับผม
วันนี้นะคะรถไฟดนตรีก็เลยส่งหนุ่มๆกลุ่มนี้มาจะบอกให้ว่า
ชื่อวงนี่เลย
วง
ลื่นปื๊ด
รื่นฤดีเหอะ
ฮะ
รื่นฤดีเหอะ
อ่ะไม่ใช่ลื่นปื๊ดเหรอ
คุณเล่นกี่รอบแล้วมุกนี้เนี่ยคุณรู้ว่าศิลปินเขาจะเตะเอานะ
เออคุ้นกันคุ้นกัน
คุณการ
โอ้เราไม่ถามนี่รู้จักพี่เจโก้เปล่า
เขาจะบอกว่า
หึ
สรุปเขาก็ไม่รู้จัก
แต่ผมก็รู้จักเขา
คุณรู้จักเขา
ใช่
ฉันก็รู้จัก
อ่า
แล้วเดี๋ยวต่อไปคุณผู้ชมทางบ้านก็จะรู้จักเขาด้วยนะคะหนุ่มทั้ง4หนุ่มนั่นเองนะคะของวงรื่นฤดีเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าไหม
ครับผม ครับ
แต่ก่อนจะไป
ฮะ
ฝากเอาไว้ก่อนสำหรับทัวร์ทั่วไทยของเรา
อ่า นี่เลยกับทัวร์ไหว้พระเก้าวัดในฝั่งธนนะฮะเป็นทัวร์ที่แบบได้รับกระแสตอบรับมาเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็รวมไปถึงไหว้มังกร3ส่วน3จังหวัดภายใน1วันนะครับเพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยจะอยู่คนละจังหวัด
ค่ะ คนละจังหวัดกัน
มีส่วนหัว
ค่ะ
ส่วนท้องส่วนหางนะครับนะโอ้โหถ้าใครได้กราบไหว้เขาบอกว่าชีวิตนี้ประสบแต่ความสำเร็จ
ค่ะแล้วก็จะเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นด้วย
ใช่
ค่ะ
แล้วมีที่ไหนอีกครับจ๊ะจ๋า
นอกจากนี้ก็จะมีไหว้ พระว่าเขาเรียกว่าไหว้พระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โหในโลกเลยเหรอ
ในโลกด้วยในประเทศไทยด้วย
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วก็จะเป็นการไปทัวร์ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องนั่นเองนะคะซึ่งก็จะอยู่กัน5จังหวัดทัวร์ที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะเราจะเดินทางภายใน1วันเท่านั้นเองนะ
ครับ อืม โอ้โหทำไมครับทำไมต้องหนึ่งวันด้วย
คือเราเน้นสถานที่ที่ เจ๋งๆหลายๆที่แล้วก็ไปใน1วันเราพาไปได้
อ่า เหมือนแบบ เหมือนแบบว่าหนึ่งวันนี้คุณจะแบบว่า
คุ้มอ่ะ
จุความสุขเนี่ยนะฮะ รวมอยู่ในวันเดียวนะฮะกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดนะครับ
ใช่คุ้มที่สุด ค่ะถ้าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์หรือว่าจะเป็นการติดต่อเช่ารถนะคะเรามีรถหลายขนาดให้เลือกดูกันด้วยนะคะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก็แล้วกันนะคะที่
ครับผม อ่า
02 801 3211 ถึง 14 นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับบริษัทคนธนบุรีจำกัดนะครับ
ค่ะผู้สนับสนุนหลักของเราเลยด้วย
อ่า
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับสี่หนุ่มวงรื่นฤดีกันค่ะ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะ
นอนเลย
อ่า
เอ้ยนอนไม่ได้คุณต้องไปสัมภาษณ์
อ่ะ
คุณต้องไปคุยกับเขา
อะไรอ่ะ
คุณต้องไปคุยกับรื่นฤดี
โอเคโอเคไปก็ได้
ไปกันเลยค่ะ
ครับผม
ตื่นยังเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปปากน้ำ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
ทั้งปีเลย
ทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
สุดกำลังจะดึงเธอไว้ เมื่อตัวเธอต้องการจากไป มันเหมือนมีใคร เอามีดมากรีดใจฉัน ก็โอ้ที่รักอย่าจากฉันไป อย่าอ้อนวอนให้เธอกลับมา ขอแค่เพียงตัวเธอย้อนมา ให้ก้มลงกราบตีนก็ยอม ถ้าหากว่าเธอไป ชีวิตนี้จะเหลือไว้เพื่อใคร มันคงไม่มีความหมายอยู่ๆไปก็เหมือนคนไม่ใช่คน ถ้าหากว่าเธอไป กับหัวใจ มันคงจะหลากแล้วพี่ปน กับพอมันสุดจะทานทน เมื่อเห็นคน ที่รักกำลังจากไป ฉันนานานา นานานา Na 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 yeah na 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 na.
ว้าว ในช่วงที่2ของรายการธนบุรีวาไรตี้นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากทางรถไฟดนตรีอีกแล้วค่ะท่านนะคะวันนี้
ครับผม อ่า
มีพี่ๆจากวงรื่นฤดีนั่นเองนะคะ
รื่นฤดีฮะเมื่อกี้ฟังเสียงนี่สุดยอดมากเลย
อันนั้นอะไร อะไร
ช็อกเลยครับผม
กราบตีนนะกราบตีนก็ยอมนะคะวันนี้นะคะขอต้อนรับพี่ๆวงรื่นฤดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยนะคะให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าใครเป็นใครบ้าง
สวัสดีครับผมต้นร้องนำครับผม
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเบียร์กีตาร์ครับ
จ้ะ
แล้วผมอาร์ตเบสครับ
จ้า
ครับผมก๊อฟมือกลองครับ
จ้ะ
สวัสดีครับผมโก้ครับผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่ใช่เหรอ
เขามี4คน
แล้วผมอุตส่าห์แต่งตัว
แล้วเขาก็หล่อด้วยแล้วนี่อะไรคอนเซปต์ไหนเนี่ย
อะไรครับ
คอนเซปต์ไหน
อันนี้เพิ่งมาจากสเปนฮะ
สเปนจริงเหรอ
อ่า
ที่เขามาด้วยอ่ะ
นี่ดนตรีพร้อม
แต่เรากลัวว่าคุณจะไปทำดนตรีเขามันเสียจังหวะนะคะวันนี้นะคะพี่ๆนำเพลงอะไรมาฝากเราเอ่ย
ก็มี ให้กราบตีนก็ยอมที่ปล่อยไปแล้วนะฮะกำลังจะปล่อยตามอีกเพลงหนึ่ง ชื่อเพลง ฉันเป็นคนรักที่ดีหรือเปล่านะฮะครับผม
อันนี้คุยกันถึงเรื่องของเพลงให้กราบตีนก็ยอมก่อนเพราะว่าเราคุ้นมากๆเลยเคยได้ยินเพลงนี้มาเมื่อหลายปีก่อนแล้ว
ครับผม
ที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
ก็คือทำไว้ฮะเป็นทำไว้แล้วก็ลองเป็น guideline กีตาร์โปร่งตัวเดียวฮะแล้วก็ลองไปปล่อยใน YouTube ดูนะ
ค่ะ
กระแสตอบรับมันคือไม่มีการโปรโมททางไหนเลยคือเป็น mouth to mouth อะฮะ
ค่ะ
คือปากต่อปากอย่างเดียวเลยว่าเพลงนี้คนก็เข้าไปฟังกันเยอะจนเมื่อประมาณปี ที่แล้วฮะกระแสมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นครับผม
อืม
อืม
มีคนเอาไป cover แล้วก็มีคนลือกันไปต่างๆนานานะครับว่าคนแต่งเป็นคนนู้นคนนี้บ้างแอบอ้างกันเยอะมากนะรับข้อมูลผิดๆกันมา
บางคนก็ว่าตายไปแล้วด้วย
ถึงขนาด อันนี้มีจริงนะครับถึงขนาดตายไปแล้วนะ ผมสะดุ้งเลยนะครับ ตายไปแล้วนะ
ก็เลยเป็นที่มาที่เราจะต้องแบบว่าออกมาเปิดเผยตัวเอง
คือผมก็ไม่ค่อยออกมาอยากเปิดเผยเท่าไหร่เพราะว่าปล่อยไว้งี้มันก็เท่ดีนะเป็นปริศนาดีนะ
ปริศนาเลย
จนได้มาเซ็นสัญญากับทางค่ายรถไฟดนตรีนะก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับผม
ค่ะ ไปฉายแววอะไรตรงไหนทำให้รถไฟดนตรีมองเห็นว่า
ก็คือพวกเราเดินกัน หลายค่ายเนาะเขาก็ได้เข้าไปอ่านสัญญาหลายๆค่ายฮะแต่ที่รถไฟดนตรีนี่คือ
ค่ะ
เขาเปิดให้เรา อิสระเต็มที่ครับทำเพลงแล้วว่าเราถนัดทางด้านนี้นะฮะแล้วอย่างก๊อฟเองก็เคยเป็นศิลปินค่ายรถไฟดนตรี
ค่ะ อ๋อ
วงแฟนนะฮะ
วงแฟน
วงแฟนก็คืออาจจะแบบอาจจะไม่
อ๋อที่นี่ไงแฟนนี่ไงเคยฟังอยู่
อ๋อไหน แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
ไม่ใช่ ใครๆก็ไม่รักผมเมื่อขนาดรักลมยังใส่หน้าเลย
คนละเพลง
ก็เลยได้เข้ามาคุยโปรเจกต์งานกับพวกพี่ๆนะครับ
เริ่มต้นในการคุยกับทางรถไฟดนตรีนี่นานเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ประมาณกี่เดือนวะ
เกือบ
ประมาณไม่น่าจะเกิน8 เดือนประมาณนี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ
8 ปีอะ
8 ปี
8 เดือนพอ
8 เดือนพอ
แต่ถ้าพูดถึงเพลงเนี่ยกระแสตอบรับดีแต่ผมอยากจะรู้ว่าคนแต่งเนี่ยใครเป็นคนแต่งครับ
ก็คงจะเป็นพี่ต้นครับ
จะต่อยเหรอคะ
แล้วผมอยากจะถามที่มาว่ามันเป็นจากชีวิตรักของพี่หรือเปล่าครับ
เลอใช่ใช่ครับส่วนหนึ่งใช่ครับหลายๆคนมองว่าเพลงนี้เป็นเพลงอกหัก แต่ตอนที่ผมเขียนเพลงนี้ผมไม่ได้อกหักนะ มันเหมือนกับมีปัญหานะฮะแล้วก็คนที่รักกำลังจะจากไป แล้วคนที่รักคนนี้ดีมากๆนะฮะ ผมเลยบอกมันคุ้มอ่ะถ้าเกิดเราจะ
จะต้องกราบ
ใช่เพราะว่าศักดิ์ศรีมันไม่มีค่าอะไรเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เอา ศักดิ์ศรีไปแลก คนที่ดีๆเอาไว้กับเราผมขอพูดนิดนึงนะครับผมก็ประมาณว่า การที่คนเราคิดว่าเพลงนี้มันแรงไม่มีศักดิ์ศรีเลยก็ลงไปกราบตีนผู้หญิงอะไรประมาณนั้นนะแล้วที่ข่าวออกทุกวันนะครับเอาน้ำกรดไปสาด เอาน้ำมันราดแล้วก็ไฟจุดไปทำร้ายเขา อันนั้นเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีเหรอ
ครับผม
กับเรายอมก้มลงกราบคนที่เรารักแล้วเพื่อที่จะให้สิ่งดีๆเหล่านั้นกลับมาอยู่ในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือไม่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคืออย่าเอาโยงคุณพ่อคุณแม่ไปเกี่ยวด้วยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านสูงสุดอยู่แล้ว ในชีวิตนะฮะเพราะเพลงนี้เป็นเพลงหนุ่มสาวธรรมดาแค่นั้นเองครับผม
ก็คือเพลงนี้มีที่มาจาก Tattoo Color นะครับ
อะไร
ศักดิ์ศรี อ๋อคุณไม่เทน
โอ้ มุกน้ำแข็งละลาย ทีนี้ค่ะใช้คำว่ากราบตีน
ฮะ
ทำไมไม่ใช้กราบเท้าทำไมต้องเป็นแบบกราบตีนมันแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
กราบแทบเท้า อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เนื้อเพลงมันส่งมาขนาดนั้นเลย
ไม่แล้วโดยพี่ต้นแล้วก็เป็นคน
เข้ามาหนี
นิสัยตรง
ตรงๆอ่ะผมเป็นคนพูดชอบพูดตรงๆ
ลุกแรง
แล้วในอัลบั้มเพลงก็เนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณตรงๆ เป็นคำตรงๆที่ฟังแล้วบางทีอาจจะ เนี่ยประมาณอย่างคำว่าตีนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ในอัลบั้มมีตีนตีนอยู่เพลงเดียว
ๆมีแค่ตีน
แต่ว่าเพลงอื่นก็มีคำแรงๆเยอะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาพูดถึงเพลงอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะในส่วนของรื่นฤดีเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
พักกันสักครู่ครับผม
คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ 27 พฤศจิกายนนี้ พบ unseen แห่งศรัทธา กับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย 2 801 3211 ถึง 14 หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อกลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา 1,600 บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร 02 801 3211 ถึง 14 สายด่วนโทร 086 788 5705 อาทิตย์ที่ 2 ธันวาคม แล้วจะรออะไรล่ะครับ มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
คุณดูกัน
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าพ่อเหม็นๆนะ
มาดูมา
เฮ้ยพ่อนี่ไงพี่นัทมาดูเลย
นี่ไงก็นอนอยู่เนี่ยเอาเรียกพี่เขามา
กินอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวพ่อเองนะ นัทเอ้ยนัทไม่สบาย เอา
เฮ้ยเขาตาย
เอา
เขาตายแล้วอ่ะ
คนเดียวกันนั่นแหละ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
จบลงแล้วความรักจะดูยิ่งใหญ่ มันจบลงไป ไปพร้อมกับคำล่ำลา ของเธอไม่มีเหลือ ความรักจะดูเลิศเลอ เมื่อตัวเธอ นั้นมาเดินจากฉันไป มันสุดกำลังจะดึงเธอไว้ เมื่อตัวเธอต้องการจากไป มันเหมือนมีใคร เอามีดมากรีดใจฉัน ก็โอ้ที่รักอย่าจากฉันไป อยากอ้อนวอนให้เธอกลับมา ขอแค่เพียงตัวเธอย้อนมาให้ก้มลงกราบตีนก็ยอม เธอหากว่าเธอไป ไอชีวิตนี้จะเหลือไว้เพื่อใคร มันคงไม่มีความหมายได้อยู่ไปก็เหมือนคนไม่ใช่คน เธอหากว่าเธอไป กับหัวใจ มันคงจะแหลกเหลวปีปน ก็เพราะมันสุดจะทานทน ไม่เห็นคนที่รักกำลังจากไป ชาดีดานานา จีดาดีดาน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 า yeah นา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  ซาดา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  ซาดาซาดาซาดา ซาซาดาซาดาซาดาชา สุดกำลังสะดึงเธอไว้เมื่อตัวเธอต้องการจากไป มันเหมือนมีใคร ใครเอามีดมากรีดใจฉันก็โอ้ที่รักอย่าจากฉันไป อยากอ้อนวอนให้เธอกลับมา ขอแค่เพียงตัวเธอย้อนมาให้ก้มลงกราบตีนก็ยอม เธอหากว่าเธอไป ไอ้ใจดวงนี้ฉันเหลือไว้เพื่อใคร มันคงไม่มีความหมายได้อยู่ไปคงเหมือนคนไม่ใช่คน เธอหากว่าเธอไป กับหัวใจก็คงจะหลากเหลือปีปน ก็เพราะมันสุดจะทานทนไม่เห็นคนที่รักกำลังจากไป ชาดีดาดานา จีดาดีดาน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 า yeah นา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  โอ้ บทสุดท้าย ก็ดึงเธอไว้ไม่อยู่ แต่อยากให้รู้ ว่าฉันนั้นแทบขาดใจ ยังอยากให้เธอกลับมาให้ทำอย่างไรก็ได้ จะให้ก้มลงไป กราบตีนเธอก็ยอมขอเพียงให้เธอกลับ มา ขอเพียงให้เธอกลับมา